สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาสร้างแบบคอปกบัวแหลม แล้วก็คอปกบัวมน ซึ่งคอปกบัวแหลม วาดแบบได้ตามต้องการเลยค่ะ อาจจะแหลมมากแหลมน้อย แล้วก็ดัดแปลงเป็นคอบัวมนค่ะ
มาดูวิธีทำกันค่ะง่ายๆ
สมมุติว่าแพทเทิร์นชิ้นหน้าชิ้นหลัง ปรับคอหน้าคอหลังลึก สมมุติว่าได้ ยี่สิบเอ็ดเซนติเมตร
ด้านนี้ก็ตีเส้นไปเลยค่ะสักสิบเซนติเมตร ส่วนด้านนี้ก็ตีเส้นขึ้นไปเหมือนกันค่ะสักสิบเซนติเมตร
วัดขึ้น สามเซนติเมตร
จากมุมนี้ใช้ไม้โค้งเลยค่ะ ก็ตีลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ความกว้างของคอปกเจ็ดเซนติเมตร ก็วัดขึ้นไปนะคะเจ็ดเซนติเมตร
วัดออกมา ห้าถึงหก เซนติเมตร
แล้วก็โค้งเส้นนิดๆค่ะ พอเส้นกลืนกัน จากมุมนี้ ก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นจุดสันทบ ก็ตัดตามที่วาดเลยค่ะ เมื่อตัดออกมานะคะ ก็จะได้เป็นคอบัวแหลมแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าต้องการให้เป็นคอบัวมน ในส่วนนี้นะคะ ก็โค้งสวยๆค่ะ ซึ่งพอตัดออกมาก็จะได้เป็นคอบัวมนสวยๆค่ะ
ขอบคุณที่รับชม ชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ